สวัสดีครับ วันนี้เป็นวันที่ 13 นะครับ 13 อีก 3 วันเมืองจะเปิดแล้วนะครับ วันนี้เข้างานไรเดอร์เข้างานตอน 8:45 นะครับ แต่ว่าวันนี้มาเร็วมา 8:20 แล้วก็เลยมาเปิดสัญญาณไว้ก่อนนะครับ ว่าพร้อมทำงานแล้ว ก็เลยจะเข้ามา ภายในวัดก่อนเพื่อจะเริ่มต้นงานนะครับ เพราะว่าเขต ตัวเมืองตลาดใหญ่นี่สามารถเข้ามาในเมืองได้ก็คือเส้นเริ่มตั้งแต่ ในวัด นี้ เป็นวัดใหญ่ใจกลางในเมืองนะครับ ทุกวันนี้ยังจำชื่อวัดไม่ได้เลยนะครับ ถ้าเข้ามาในเมืองก็ จะจุดเด่นเลยครับ มีปั๊มเชลเป็นทาง แยกมา ชื่อวัด มงคลนิมิตรครับ พระรารามหลวง วันนี้จะเริ่มต้นที่ 8:45 นะครับ งานจะเด้งยังไงไม่ทราบนะครับ ลองดู วันนี้เราจะมาเริ่มต้นที่ถนนดาวทาวน์นะครับ แล้วก็วิ่งไปจากดาวทาวน์ไปเรื่อยๆ ตอนนี้เริ่มคึกคักแล้วนะครับ ตลาดดาวทาวน์เปิดแล้วนะครับ มีการซื้อขายของเพราะว่าเริ่มมีการ เปิดเมืองได้แล้ว แล้วก็ 16 นี้เปิดอย่างเป็นทางการนะครับ แต่ว่าเริ่มค้าขายได้แล้ว ก็เลยจะ มีการออกมาของคนในภูเก็ตนะครับ ก็จะเริ่มมีความรู้สึกว่าสดชื่นขึ้นเยอะ เพราะว่า เมื่อ 7 วันที่แล้วเนี่ยมันยังสภาพคนภูเก็ตร้างแบบไม่มีรถเลยจริงๆ แต่ตอนนี้เนี่ย รู้สึกดีใจที่ทุกอย่างกลับมาเหมือนเดิมนะครับ เราก็จะมาศาลเจ้าพุทธจ้อนะครับ ปกติจะต้องมีการแจกข้าวตรงนี้นะครับ แต่ว่ายกเลิกไปแล้วนะครับ เจ้าแม่กวนอิมที่เคารพนะครับ มาไหว้ขอพรอะไรก่อนนะครับ ถ้ามาภูเก็ตนี่มาที่อัมจุ้ยตุ๋ยนี่ถือว่าเป็น อัม ศาลเจ้าพุทธจ้อกับจุ้ยตุ๋ยนี่ถือเป็นศาลเจ้าศักดิ์สิทธิ์ในเมืองภูเก็ตนะครับ ใครก็ตามที่ดูในวิดีโอนี้ขอให้ท่าน มีความสุข สุขภาพแข็งแรง แล้วก็ร่ำรวยทำอะไรค้าขายเจริญรุ่งเรืองทุกท่านนะครับ รวมถึงตัวข้าพเจ้าด้วยนะครับ ร้านไก่ทอดหมูทอดเริ่มเปิดแล้วนะครับ อันนี้เป็นเมื่อ อาทิตย์ที่แล้วนะครับ มา เอาข้าวแต่ว่าตอนนี้ไม่มีแล้ว วันนี้ แอบมาดูหน่อยเผื่อจะมีอีก <laughs> ออเดอร์แรกนี่ยังไม่ 8:30 ถือว่าใช้ได้เลย ที่บาบาข้าวต้มภูเก็ตนะครับ ออเดอร์ที่ 15 ของเขา ทำไมเหมือนเขาไม่เปิดเลย อ๋อ อยู่ข้างในครับ ตกใจ <laughs> สวัสดีครับ ออเดอร์ 15 ครับ บรรยากาศร้านน่ารักมากๆเลยนะครับ เหมาะเป็นร้านเหล้า <laughs> ล้อเล่นล้อเล่น อันนี้เป็นซอยที่ทะลุไปได้หลายทางนะครับ เป็นส่วนมากจะเป็นร้านเหล้านะครับ เมื่อก่อน แล้วก็เป็น ตึกโบราณนิดนึงนะครับ วงเวียน ม้าน้ำนะครับ ตรงนี้จะมีโกซีรี่ มีผับนั่งเล่น มีร้านเยอะ ถ้าเกิดเปิดเมืองแล้วคงจะมีร้านที่ให้รับ อาหารเยอะกว่านี้ครับ ช่วงนี้ก็จะเงียบๆหน่อย ก็ดูกันต่อไป ออเดอร์แรกที่บาปักข้าวต้มนะครับ 1.8 กิโลนะครับ เป็นงานข้าวต้มนะครับ มาส่งที่เทศบาลเมือง ภูเก็ต บางทีก็งานง่ายเลยครับ ไม่ค่อยเข้าใจเลยบางที แต่บางทีก็ไปที 6 กิโล ไม่รู้เขาจ่ายเงินกันยังไงนะครับ เพราะว่าทำงานได้วันที่ น่าจะวันที่ 8 แล้วนะครับ อันนี้จะบ่นแบบ เซ็งๆนิดนึงนะครับ เวลาที่ เรา ส่งของนะครับ รับของทีไรเนี่ย มันจะต้องมี ไอ้นี่ใช่ไหม เปิดแผนที่ map ของทาง Google Map นะครับ แล้วหมุดที่ปักแต่ละอันเนี่ย อันนี้เมื่อกี้เพิ่งส่งมา มันจะไปออกอีกทาง หมุดที่ปักนะครับ แทบจะไม่ตรงเลยจริงๆ จะมีแต่อันที่ใหญ่ๆจริงๆ แล้วก็ถ้าเป็นหมู่บ้านเนี่ยจบเลย คือตามหาบ้านกัน ถ้าเป็นกลางคืนนี่โดนไปหลายทีแล้วก็คือ สภาพการตามหาบ้านของถ้าเห็นนี่คือแบบต้องเข้าใจไรเดอร์จริงๆว่าส่งช้าเพราะอะไรบางทีนี่ ถ้าหมุดไม่ตรงนี่ต้องใช้ความจำอย่างเดียวนะครับยิ่งไรเดอร์ใหม่นี่จบเลยนะครับ อันนี้เป็นแผงคาน หลวงภูเก็ตนะครับ เมืองเปิดวันที่ 16 นะครับแต่ว่า รถเริ่มเยอะแล้ว อันนี้เป็นวัดวิชิต สังขารามนะครับ เขาเข้า ไม่ค่อยได้เข้ามาในเมืองครับ เพิ่งจะมาวิ่งไรเดอร์เนี่ยแหละถึงได้วิ่งในเมืองปกติจะอยู่แถวปากคอก อยู่ทางหางนะครับ แต่ตอนแรกอยู่กระทู้ อยู่ในเมืองมันก็ดีครับ งานเยอะดี พอไปวิ่งที่อื่นนี่จะเงียบกิ๊บเลย เดี๋ยวจะรอคิว2นี่ตอนกี่โมงไม่ทราบนะตอนนี้อยู่ที่ 8:50 นะครับ ออเดอร์แรกผ่านไปแล้ว ออเดอร์2เริ่มต้นที่ 8:50 นะครับ อยู่ในเมืองจะได้งานง่าย อันนี้เป็นร้านข้าวยำสงขลานะครับ เจอแล้ว เป็นร้านข้าวยำเล็กๆนะครับ ข้าวยำครับ ข้าวยำสงขลาเมื่อกี้มาส่งที่โรงพยาบาลวชิระนะครับจริงๆเขาไม่ให้ขึ้นครับแต่ว่าเป็นเจ้าหน้าที่ เราจะไปตึก3นะครับ ทางfoodpandaจะให้ไม่มีนโยบายให้ขึ้นไปส่งผู้ป่วยนะครับแต่พอดีว่า ผู้สั่งท่านนี้เป็นเจ้าหน้าที่นะครับ ท่านบอกว่าประตู3ตึกใหม่นะครับ เราก็ไม่รู้อยู่ไหน ถ้าเป็นกรุงเทพคงจะยากกว่านี้นะคะพูดถึงเนาะ ภูเก็ตนี่มันยังง่ายหน่อยอะนะ ยากปิดก่อนนะครับ จบการ2ตอน 9:11 นะครับที่ ตึกใหม่วชิระ ภูเก็ตนะครับ งานที่3มาแล้วที่กะเพราถาด เดี๋ยวจะไปเลยแล้วกันนะครับ งานกะเพราถาดนะครับอยู่ใน3กองนะครับ ถ้าเกิดอยู่ดีไป ไรเดอร์ที่ไหนเห็นก็อยู่ภูเก็ตก็งานสนุกนะครับช่วงเช้านี่สนุกมากจริงๆมีงานเรื่อยๆเลย ตอนนี้ก็ขับไปที่กะเพราถาดนะครับอยู่ใน3กองถนนเยาวราชก่อนถึง บางกอกฮอสพิทอลนะครับ กระเพราถาดอยู่ด้านหน้าขวามือนะครับ งานที่ 3 ออเดอร์ 26 นี่คือร้านกะเพราถาดสู้ชีวิตสู้โควิดนะครับ อันนี้ช่วยเหลือไรเดอร์เราได้เยอะเพราะว่าช่วงนั้นนี่เขาไม่ปิดร้านนะครับ ข้าวขายไม่แพงด้วยนะครับ ออเดอร์ 26 ครับ ไรเดอร์รอข้างนอกนะครับ นี่สโลแกนอยู่ห่างๆอย่าห่วง อีกหน่อยก็ไม่ต้องติดแล้วนะครับ โควิดหมดแล้ว เราก็สบายขึ้น จบคลิปนี้นิดนึง เดี๋ยวค่อยต่อนะครับ จบออเดอร์ 3 ที่ 9:20 น.นะครับ แล้วก็ต่อออเดอร์มาที่ออเดอร์ 4 เลยนะครับ เมื่อกี้เจอไรเดอร์คนหนึ่ง มาตั้งแต่ 8 โมงเช้านะครับ เพิ่งได้ 1 ออเดอร์ ถามว่าตกใจไหม ตกใจมากนะครับ งานไม่เด้งเลยนี่เป็นเรื่องน่าตกใจ เพราะเราเป็นบ่อย ก็ดีใจมากๆที่วันนี้ได้ออเดอร์ที่ 4 ตอน 9:20 น.นะครับ ถือว่าเป็นเรื่อง ดีมากๆ นี่เรามางานที่ 4 นะครับ ที่สบายใจนะครับ สบายใจคลีน อาหารคลีนนะครับ รับออเดอร์นะครับ อาหารคลีนนี่อยู่ถนนเยาวราช 2 นะครับ ตั้งแต่วิ่งไรเดอร์มา 7-8 วันก็เนี่ยเป็นงานที่ 2 นะครับ ขอบคุณมากนะครับ จะบอกว่าปกติจะช้านะครับ แต่วันนี้เร็วมาก <laughs> อันนี้เป็นงานของเขานะครับ โอ้แสงเยอะ อาหารคลีนนะครับ เดี๋ยวไปส่งก่อนนะครับ จบงานที่ 4 ตอน 9:30 น.นะครับ ไม่กี่ 9:40 ครับ งานเมื่อกี้รับเข้ามาจากตรงหน้าเยาวราชนี่ 4 กิโลนะครับ มาเส้น ไหนไม่รู้ตาม Google Map หมดเลยนะครับ แต่ว่าหมุดไม่ตรงอีกแล้ว ต้องโทรศัพท์ตลอด อันนี้เป็นความเปลืองตังของไรเดอร์ทั่วไปมากนะครับ ไม่รู้ไรเดอร์อื่นเป็นหรือเปล่านะ แต่ว่านี่ต้องโทรตลอดนะครับ ถ้าไม่โทรเนี่ย ถ้าเกิดคุยตาม dispatch ตามที่เขาบอกว่าให้คุยตามข้อความเนี่ย ลูกค้าบางทีท่านไม่อ่านนะครับ มันทำให้เราเสียเวลาเข้าไปอีกนะครับ เราเลยจำเป็นต้องโทรนะครับ ถามว่าจะได้ตังค์เท่าไหร่ยังไม่รู้นะครับ แต่ว่า ทำให้มันเต็มที่ครับ เรามีงานแล้วก็ทำไปนะครับ ยังมีคนอีกมากมายที่ยังไม่มีงานนะครับ ที่ภูเก็ตนี่ทำงานกัน หนักไปทางนักท่องเที่ยว พวกการท่องเที่ยวนะครับ ฝ่าไฟแดงอีกแล้ว <laughs> งานก็มีเยอะนะครับ แต่ว่า ด้วยความที่เราไม่ใช่คนในพื้นที่เขาก็จะไม่รับงานกันเท่าไหร่นะครับ เราก็เลย มาลองทำ foodpanda ดู เพราะว่าเมื่อก่อนไปค้าขายนะครับ แต่ว่าที่ที่ขายของเนี่ยเขาปิดหมดนะครับ เขาไม่ให้ขายเสื้อผ้านะ เพราะว่ามันเป็นพวกเสื้อผ้ากับตุ๊กตานะครับ แล้วก็ส่งคนก็ไม่ให้ส่งนะครับ เพราะว่าช่วงนี้มันเป็นโควิด ก็เลยมาทำ foodpanda อาจจะเป็นงานหลักก็ได้ใครจะไปรู้ในอนาคตเนาะ ตอนนี้เราจะกลับไปสะพานหินนะครับ กลับเข้าในเมืองเหมือนเดิมนะครับ เพราะว่ามาทางนี้ก็ค่อนข้างที่จะฉีกถูกว่าไกลเหมือนกัน เราควรจะกลับเข้าไปในเมืองรับงานเพิ่มนะครับ ก็มานะครับ มาไวมาก อยู่ที่ 9:47 นะครับ ปึ๊บ ที่โกซีรีส์หลาดจีนะครับ ไม่ใช่หลาดจีสิ โกซีรีส์เฉยๆนะครับ อันนี้เป็นงาน รับใน KFC นะครับ โกซีรีส์ที่นี่ก็เป็นห้างอีกห้างหนึ่งในภูเก็ตนะครับ ค่อนข้างที่จะ คนเยอะตอนช่วงสายๆนะครับ แต่ก็เงียบๆเหมือนเดิม ร้านปิดไปเยอะเลยครับ แพนด้ารับงานครับ งาน KFC นะครับ ค่อนข้างล่าช้าเพราะว่าเครื่องเขาเสียนะครับ เราก็จะมาดูเวลา ตอนนี้รับอยู่ที่ งานอยู่ที่ 10:04นะครับ 10:04จะวิ่งไปเส้นไหนไม่ทราบแต่ว่าเดี๋ยวจบงานแล้วเดี๋ยว บอกเวลานะครับว่าจบงานที่ 5 เนาะ KFC งานที่ 5 แล้วก็ ปิดจ็อบตอนกี่โมง <laughs> สักครู่ครับ จบงานแล้วนะครับ สุรินทร์ซอย 5 ออเดอร์ 5 KFC ตอน 10 โมงกับอีก 5 นาที 8 นาทีสิครับ ในการนี้มันเร็ว วันนี้เบรกงานเพราะว่าไม่มีงานนะครับ ก็จะแวะมา ซื้อน้ำข้างทางก่อน อันนี้ของแม่ซื้อมาให้นะครับ ใช้ดีมาก เย็นเย็นถึงพรุ่งนี้เลย ใส่เบียร์กินได้ทั้งวัน แต่ไม่เอาเดี๋ยวตำรวจจับ เดี๋ยวไปวิ่งงาน 6 ต่อนะครับ ว่ากี่โมงนะครับ